สวัสดีครับ วันนี้ thaimtb เรามาเที่ยวที่ Specialized Concept Store ที่อื้อจือเหลียงนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการฟิตติ้งดีกว่านะการฟิตติ้งมีความสำคัญยังไง มีรายละเอียดแบบไหนบ้าง วันนี้จะไม่ได้มาแค่คุยกับ fitter มือดีเฉยๆ เราจะมาดูขั้นตอนการทำฟิตติ้งกันแบบถึงเนื้อถึงตัวกันเลย โดยที่ นี่ครับ รถของนายแบบของเราครับ Specialized S-Work Venge YS คันนี้เป็นของใคร ใครจะมาเป็นนายแบบฟิตติ้งวันนี้ ให้ทายดูครับ นี่ฮะ 100 plus กระป๋องนี้ YS คันนี้เป็นของใคร ไปแตะขอบฟ้ากันไป
หัวใจของเรา อาครามไม่สร้างใคร
สวัสดีครับผมตูนนะครับก็ จริงๆเริ่มจักรยานได้เพราะว่าอยากจะแข่งไตรกีฬา ก็เริ่มต้นจริงๆแล้วจากการไปลงไตรกีฬาแบบทีมนะครับแบบผลัด เราเป็นนักวิ่งแล้วก็คือแต่ก็ไม่ได้วิ่งเก่งอะไรมากนะครับก็คือเราชอบวิ่ง ก็ไปลงไตรกีฬาแบบผลัดก่อน กับพี่ก็ตอนนั้นก็จะมีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อพี่พึ่งนะครับเป็นนักว่ายน้ำก็จะว่ายน้ำแล้วก็มีพี่โป้งมนุษย์ด็อกเป็นปั่นจักรยานผลัดที่ไม้ที่2แล้วผมเป็นไม้ที่3คือวิ่ง ก็ เล่นกับทีมนี้ได้สัก 2-3 รายการนะครับก็รู้สึกว่า อยากจะ ลงเดี่ยวบ้าง จักรยานคันแรกเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยก็คือ ไม่ได้ฟิตติ้งอย่าง อาจจะละเอียดอาจจะมี จับระยะแฮนด์อะไรอย่างเงี้ยบ้างแต่ว่าไม่ได้แบบ มีตัวเลขมาทำมาติด อะไรแบบนี้ <laughs> ก็ มีรู้สึกว่า เรามีปัญหากับการ นั่งพอสมควรแล้วก็คือปั่น5 นาที10 นาทีมันก็ไม่ ได้ แสดงผลอะไร มากมายแต่พอเราปั่นเป็นชั่วโมงเลยเนี่ยมันรู้สึกได้เลยว่าบางทีเรารู้สึกชาที่ก้นชาที่ อะไรบ้างอะไรเงี้ย <laughs> มันมีปัญหาเกิดขึ้นกับ แขนสะบักหลังอะไรไปหมดก็เลยสุดท้ายแล้วก็ได้มาทำฟิตติ้งวันนี้ครับก็คิดว่าน่าจะแก้ปัญหาในส่วนที่เรามีได้ ให้หมดไปหวังว่า <laughs> ก็สนุกดีครับโดยเฉพาะ พี่สิทธิ์เองเนี่ยเขาก็ดูแลผมอย่างดีมากแล้วก็ <laughs> ได้รู้ปัญหาสรีระของตัวเองด้วยว่า ขาอะไรใช่ขาคอ พี่สิทธิ์ก็ใจดีบอกว่าคอเราเป็นคอพิเศษไม่เคยเจอคนที่ ไม่สามารถที่จะเอาคางมาชิดกับ หน้าอกตรงนี้ได้ผมเป็นคนแรกก็ดีใจมากนะครับที่ได้เป็นคนแรก ก็คิดว่าวันนี้ได้ประโยชน์เยอะแล้วก็คิดว่าน่า จะ ส่งผลดีกับการปั่นใน ระยะยาวของเราได้ครับ
<laughs> ทุกๆเกมเราอาจเคยพ่ายแพ้ทุกๆครั้งแม้ไม่เป็นอย่างหวัง แต่วันนี้ไม่เหมือนทุกวันทุกๆทีมันอาจเป็นที่ใครรู้ไว้เลยไม่ใช่ที่สุดท้า
สวัสดีครับ ก็ผมนะครับสิทธิภาสรัชตะทวีรุ่งโรจน์นะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ BG Fit นะครับของที่นี่นะครับ ก็จะทำหน้าที่รับ fitting ทั่วราชอาณาจักรนะครับ ก็ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นยี่ห้อ Specialized นะครับ โดยวันนี้เดี๋ยวเราจะพูดถึงว่า Body Geometry Fit คืออะไร หรือว่าเราย่อกันว่า BG Fit นะครับ Body Geometry Fit หรือว่าเราจะเรียกย่อๆกันว่า BG Fit นะครับ BG Fit ก็คือกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ โดยจะเริ่มตั้งแต่การคุยสัมภาษณ์กันนะครับว่า นักปั่นเนี่ยมีปัญหาอะไร มีประวัติการบาดเจ็บอะไรมาบ้างนะครับ และอันดับที่ 2 ก็คือเป็นการตรวจร่างกายครับ การตรวจร่างกายเหมือนเป็นการเปิด Google Map ครับ ว่าเราวันนี้เนี่ยต้องเดินทางไปที่ไหน ที่ไหนที่รถติดน้อยที่สุด ที่ไหนที่ ไปแล้วรวดเร็วที่สุด ไม่ต้องหลงทางนะครับ ก็เป็นการตรวจร่างกายเพื่อดูว่าคนคนนี้เนี่ยมีความยืดหยุ่นเป็นยังไง มีประวัติการบาดเจ็บเป็นยังไงบ้าง หรือว่ามีความยาวของขาเท่ากันหรือเปล่า รวมถึงประวัติการบาดเจ็บที่ นักปั่นอาจจะนึกไม่ถึงครับอาจจะลืมไปแล้วครับ แต่ว่าพอการตรวจร่างกายปุ๊บเราอาจจะรู้อ๋อตรงนี้มีปัญหาอย่างนี้ขาเป็นอย่างนี้หัวเข่าเป็นแบบนี้ เราก็จะสามารถรู้ได้ เพราะฉะนั้น เรายิ่งเรารู้จัก นักปั่นมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งจะสามารถออกแบบ คนคนนั้น ให้มีประดับตำแหน่ง เหมาะสมมากที่สุดได้ครับ ความสำคัญของการทำฟิตติ้งคืออะไรนะครับ ก็จริง ๆ แล้วการฟิตติ้ง ต้องบอกว่ามีความจำเป็นต่อทุกท่านครับ เพราะว่าการฟิตติ้งเนี่ย เนื่องจากเวลาเราปั่นจักรยานนะครับ วันวันหนึ่งเนี่ย เราออกปั่นหนึ่งครั้งเนี่ยเราปั่นกันเป็นหลาย ๆ รอบครับ บางครั้งอาจจะเป็นแสนถึง200,000รอบด้วยกันครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีการผิดปกติเล็กน้อย เล็ก ๆ น้อย ๆ เท่านั้นครับ บนจักรยานนั่นหมายความว่าความผิดปกตินั้นจะเกิดขึ้นซ้ำๆกันถึงแสน200,000รอบครับ และแน่นอนครับมันก็ย่อมทำให้ร่างกายเราบาดเจ็บ อาจจะเจ็บน้อยหรือเจ็บมากขึ้นอยู่กับความ เหมาะสมของตำแหน่งนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะความสูงของเบาะ หรือระยะของเบาะเลื่อนหน้าเลื่อนหลัง หรือความยาวของ stem หรือความสูงของ spacer แหวนรองคอทุกอย่างมีผล แม้ว่ารองเท้าครับรองเท้า cleat ของแต่ละท่าน การ support องศาของ cleat ต้องเรียกได้ว่าทุกอย่างต้องมีรายละเอียดที่เหมาะสมกับคนคนนั้น การฟิตติ้งนะครับ เป้าหมายหลักๆ เลยของการฟิตติ้งคือ be one with your bike ครับ หรือว่ารวมกันเป็นหนึ่งกับเดียวกับจักรยานครับ คือ ไม่สำคัญครับว่าทฤษฎีจะบอกมาเป็นยังไงครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือนักปั่นที่เข้ามารับบริการเนี่ยออกไปแล้วจะต้อง 1. สบาย 2. ต้องไม่เจ็บมากขึ้นครับ ถึงแม้ว่ามันอาจจะดูไม่เหมาะสมในสายตาของคนอื่นครับ แต่ถ้า สิทธิ์มองแล้วดูว่าโอเคสำหรับคนคนนี้เนี่ยเขาอาจจะมีปัญหาหัวเข่าเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องของข้อสะโพกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วแหละครับว่าคนคนนี้เนี่ยจะมีลักษณะท่าทางการปั่นที่แตกต่างจากคนอื่นฉะนั้นถ้าเราสามารถเข้าใจ ทำให้นักปั่นคนคนนั้นเขามีความสบายมากที่สุดถ้าเพียงแค่ออกไปปั่นแล้วยิ้มได้ผมก็มีความสุขแล้วล่ะครับ สำหรับเคส fitting นะครับที่ได้รับตั้งแต่ทำมาเนี่ยนะครับกว่าเวลา2ปีนะมีเคสเคสหนึ่งที่จดจำได้มากที่สุดครับ ก็จะเป็นเคสของนักปั่นคนหนึ่งนะครับของทีม DTK นะครับพี่คนนี้เนี่ยนะครับเขามีปัญหาคือปกติเนี่ยข้อเท้าฝ่าเท้าของเราเนี่ยปกติแล้วเนี่ยจะเป็นลักษณะเปิดขึ้นแบบนี้ครับ กว่า 90% ครับของประชากรมนุษย์บนโลกนี้ครับคือเปิดแบบนี้ครับหรืออย่างมากที่สุดเนี่ยก็คือตั้งตรงครับแต่คนคนนี้ครับตลกมากครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือ บิดเข้าแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าพี่คนนี้เนี่ยเวลาเขาไปใส่รองเท้ายี่ห้ออะไรก็ตามนะครับสิ่งที่เขาจะเจอเป็นประจำคือเขาไม่สบายครับเพราะว่ารองเท้าส่วนใหญ่จะสร้างมาเพื่อประชากรส่วนใหญ่ที่เปิดแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นถ้าเขาไปใส่ปุ๊บเขาก็จะรู้สึกไม่สบายครับทุกครั้งที่เขาไปปั่นจักรยานเขาก็จะรู้สึกแบบเอ้ยเราไม่สบายว่ะอย่างเงี้ยนะครับผมก็ พอตรวจร่างกายเรารู้แล้วอ๋อคนคนนี้นะจริงๆแล้วเนี่ยที่ไม่สบายเนี่ยเกิดมาจากว่าตำแหน่ง โครงสร้างของเขาเนี่ยมันไม่เหมือนชาวบ้านเนาะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจก่อนว่าอ๋อพี่คนนี้นะมีปัญหาเรื่องของการ โครงสร้างของข้อเท้าเพราะฉะนั้นเราก็รู้แล้ว เราจะเลือกการ support ของสินค้าไม่ว่าจะเป็นแผ่น wedge แผ่นรองข้างในแผ่น shim หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่เข้าไป support นะครับเพราะฉะนั้นหลังจาก fitting เสร็จแล้วสิ่งที่ผมพบก็คือเขารู้สึกสบายขึ้นนะครับแล้วก็รู้สึกว่าปั่นแล้วมีความมั่นใจขึ้นผมจำได้ครับคนคนนี้บอกสิทธิ์ว่าเต็มตีนเต็มตีนเต็มตีนครับ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับที่สนใจจะเข้ามารับบริการ Body Geometry Fit นะครับก็วันนี้นะครับก็จะมีเทคโนโลยีพิเศษนะครับที่เรียกว่าเป็น Re2 นะครับเป็น 3D Dimension Analysis แล้วก็จะเป็น Pressure Map คือการวัดแรงกดทับที่เบาะนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่พี่ๆจะต้องเตรียมมานะครับหนึ่งเลยนะครับก็คือรองเท้าครับรองเท้าจักรยานนะครับแต่ถ้าไม่ได้ใส่ cleat ก็ไม่เป็นไรนะครับรองเท้าเสร็จอาจจะเป็นเรื่องของกางเกงครับเพราะว่ากางเกงบางครั้งเนี่ย เราได้เบาะดีแทบตายครับแต่สุดท้ายมาตายที่กางเกงครับเพราะว่ากางเกงมันไม่ดีนะครับหรือว่ากางเกงหมดอายุไปแล้วมาใช้มานานแล้ว padding ก็อาจจะเสียไปนะครับหรืออันที่3นะครับก็คือจะเป็นจักรยานนั่นเองครับไม่มีจักรยานแล้วจะ fitting ได้ยังไงนะครับแต่ว่า จริงๆแล้วกระบวนการทำ fitting ทั้งหมดเนี่ยนะครับเราจะทำบนจักรยาน Move คันนี้ครับเพื่อที่จะมีการปรับเบาะขึ้นหรือกระปรับเบาะลงเลื่อนเบาะขึ้นไปข้างหน้าเลื่อนเบาะลงไปข้างหลังนะครับหรือว่ามีการปรับระยะ stem นะครับพอเรา fitting บนจักรยานคันนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะ copy ระยะไปที่จักรยานของจริงของทุกท่านนะครับและ4ครับขาดไม่ได้เลยครับ <laughs> คือตัวคนปั่นเองครับเตรียมร่างกายมาให้พร้อมนะครับพยายามอย่า ก่อนมาฟิตติ้งเนี่ยอย่าไปแข่งขันอะไรหนักๆมาครับเพราะว่าผมอยากให้ร่างกายเนี่ยหรือกล้ามเนื้อมีความสด ไม่มีความเกร็งค้างหรือว่าเมื่อยล้าสะสมนะครับ ทุกท่านนะครับที่สนใจจะเข้ามารับบริการนะครับก็สามารถติดต่อมาได้โดยตรงทางโชว์รูม sport bicycle นะครับหรือว่าที่สิทธิ์เองก็ได้นะครับโดยอาจจะติดต่อมาที่Facebook นะครับโชว์รูม sport bicycle นะครับหรือเบอร์โทรของสิทธิ์เองนะครับ 0873366337 ก็ได้นะครับ
ไกล ไกลแสนไกล เกินตา เพียงสายลมผ่าน
จริงๆแล้วก็ ผมว่าการออกกำลังกายทุกอย่างมีประโยชน์ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นการปั่นจักรยานการว่ายน้ำการวิ่งหรือกีฬาที่ทุกคนชอบนะครับคิดว่ามันถ้าเราออกกำลังกายอย่างถูกต้องและเหมาะสมและพอดีเพียงพอเนี่ย มันให้ประโยชน์กับร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นทางร่างกายเองหรือว่าทางจิตใจนะครับมันช่วยส่งเสริมสำหรับตัวผมเองเนี่ยสิ่งที่ได้รับ อย่างมากจากการออกกำลังกายคือการ ที่มันทำให้ผมได้ อาชีพผมเนี่ยมันต้องใช้ร่างกายเยอะใช้เสียง มันส่งผลโดยตรงกับสิ่งที่เราทำบนเวที รวมถึง ผมรู้สึกอารมณ์ดีขึ้นเวลาที่ได้เหงื่อออกเวลาที่ได้ไปออกกำลังกายหนักๆถึงแม้มันจะเหนื่อยนะครับแต่ว่า อยากให้ ทุกคนลองได้มีประสบการณ์แบบผมก็รู้สึกว่า มันส่งผลดีกับงานของเราด้วย ก็ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ได้ครับออกอย่างถูกต้องรวมถึงใครที่ขี่จักรยานนะครับมีเป็นจักรยานเป็นกีฬาในดวงใจก็ คิดว่า ขอให้สนุกกับมันแล้วก็จริงๆแล้ว ถ้ามีเวลาก็อยากให้มาทำฟิตติ้งทำให้มันถูกต้องแล้วก็ มันอาจจะทำให้ทุกคนได้ชอบมันมากขึ้นรวมถึงแก้ไขปัญหาที่ทุกคนมีได้มากขึ้นถ้ามีเวลาก็อยากให้มาฟิตติ้งกันครับแล้วก็ออกกำลังกายกันไม่ว่าจะกีฬาอะไรก็แล้วแต่ครับผม